นี่เลยใส่เล่นสงกรานต์แขนยาวก็มี นี่ไงที่แม่บอกดีไซน์ตอนนั้นว่าแม่เห็นแวบๆอ่ะ เนี่ย ลองใส่ลองใส่ดิ เฮ้ย นี่ไงหันข้างมาดิ เฮ้ย สวยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ดีไซน์ก็อยู่ที่ร้านแฟชั่น100 บาท
เย้ไปดูกัน มีอะไรบ้างนะ แต่เดี๋ยวก่อน หมาเห่าอะไร <laughs> ไปนู่นไปดูหน้าร้านก่อนเลยดีไซน์ตอนเราขี่รถผ่านมาดีไซน์เหมือนกับว่าจะมีชุดสำหรับใส่เล่นสงกรานต์มาแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โหดูลายดอกมีแล้วนี่ ลายดอกมาแล้วนี่นี่โอ้โห นี่เลยใส่เล่นสงกรานต์โอ้โหสีสัน colorful มากกางเกงเหมือนกางเกงมวยเลยอะ ดูดิมาดูดิหนูมาดูดิ
เหมือนจริง
อันนี้หนูจับดิสีเหลืองอะเนี่ย <laughs> คือมันมีเอวตรงนั้นไง แล้วก็เป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มี กระเป๋าสำหรับใส่โทรศัพท์ให้ด้วย เฮ้ย สวยอยู่นะ มีหลายสี โอ้โห ดีไซน์ดูสีนี้
โห
ใช่สุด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 ไปดูดิมีกี่แบบ แต่แบบนี้ก็สวยนะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุม หุยอันนี้เป็นแขนยาวทุกคน แม่กุ้งสนใจแขนยาว โห เสื้อลายดอก เสื้อลายมาแล้วนะ โอ้โห เซ็กซี่มาก อันนี้แนวเซ็กซี่ โอ้โห นี่เซ็กซี่มากทุกคน แขนยาวก็มี นี่ไงที่แม่บอกดีไซน์ตอนนั้นว่าแม่เห็นแวบๆอ่ะ เนี่ย เป็นเสื้อแขนยาวเอาไว้ไปใส่เล่นน้ำไม่หนาวด้วย ดูสีสีใสสีใสสีใสแจ่มกว่า ไซส์นี้อันนี้น่าสนใจเด้อ ไซส์นี้น่าสนใจ เนี่ย อันนี้น่าสนใจไว้ใส่เล่นน้ำอ่ะ เอาไว้ไปใส่คลุม ไปดีไซน์ไปด้านในร้านละเข้าไปกัน เสื้อลายดอกก็มีเยอะนะ สงสัยแม่น่าจะได้แล้วล่ะ เฮ้ยดีไซน์นี่ผ้าคลุมผม แต่วันนี้ดีไซน์ก็เพิ่งซื้อมา3 อัน ไปดูในร้าน อุ้ยมีเยอะมากนะทุกคน ว้าว นี่ไง มีเสื้อมัดย้อมมาแล้วด้วย โอ้โห ใกล้สงกรานต์แล้ว เฮ้ยนี่เป็นอะไรอ่ะอ๋อเสื้อตัวใหญ่ เฮ้ยดีไซน์นี่ไง ดีไซน์นี่ไงที่หนูว่า เป็นชุดเลยอ่ะ <laughs> เนี่ย
นี่แม่
มีทุกสี
สงกรานต์ยังว่างคนข้างๆยังไม่มี
ไอ้ยาไหน <laughs> นี่ คนข้างๆก็ยังไม่มี ชมพูนี่สวย อันนี้แบบเป็นชุดเลย แต่แม่ว่าเป็นชุดมันใส่ได้แบบไอ้นี่ไป แม่ว่าเสื้อสีใสข้างนอกน่าสนใจ ใส่คลุม กันเปียก โอ้โหปะเยอะมากนู่นข้างในนู่นอีกเพียบเลยนะทุกคนอะปะเดี๋ยวให้ดีไซน์เลือกก่อนเดี๋ยวเราไปดูกัน แม่ว่านี้น่ารักมิกกี้เมาส์
เนี่ยอันนี้
ไหน ไม่ อันนู้นน่ารักกว่า
ไม่ใช่เป็นสีดำอ่ะ
ไม่งั้นก็สิ อันนี้สีฟ้านี่ก็สวย
มีของผู้ชายแล้ววะ
สไตล์นี้อีกแล้วหรือ ก็สวยอยู่ มีสีเดียวหรือ
มีสีขาว
ชอบแบบ อันนี้มีสีเดียวเหรอ
ไม่
อีกอันหนึ่งอะ อ่อนดีกว่า นี่ อันนี้เซ็กซี่มากเนี่ยทุกคน มีกระอกให้ด้วย มีหลายสีด้วยนะนี่ นี่ เขียวขาวดำ ชมพูส้ม เขียว เหลือง แต่ดีไซน์ไม่เอา ดีไซน์ไม่ชอบ แล้วมีกระโปรงแบบนี้ด้วย นี่ ดีไซน์ไม่ชอบสไตล์เซ็กซี่นะ อันนี้อ่ะ อันนี้ดีไซน์เอาไหมอ่ะ กางเกงมวยอ่ะ ดีไซน์นี่เอาไหม อันนี้ไม่ใช่มวยนะทุกคน ชอบแบบที่มันเหมือนมวยอ่ะ นี่มีอันนี้ที่มันเหมือนมวย โอ้โห ดูดิ สีแจ่มมาก แจ่มเวอร์ ดีไซน์นี้เอาไหม เซ็กซี่มาก แล้วก็ใส่แขนยาวคลุม อะไรนะ ฮะ
เสร็จแล้ว
แล้วนี่ไม่เอาเหรอ ไว้ไปใส่เล่นน้ำสงกรานต์อ่ะ ไม่เอาเหรอ เนี่ย เรียบๆเนี่ยลูก ไม่ มันเป็นแบบกันเปียกไม่ใช่เหรอ ดีไซน์
ไม่เอานี้ดีไหม
ก็ได้ ดีไซน์นี้มันกันเปียกได้ไม่ใช่เหรอ มันเป็นผ้าแบบกันเปียกอะ เนี่ยไปไว้ใส่เล่นน้ำจะได้ไม่หนาว ยังไม่เอาใช่ไหม ไปจ่ายเงินหน่อยดูซิ เอาตัวไหนมาบ้าง สีขาวใช่ไหม นี่ มีอันนี้นะทุกคน แล้วก็เสื้อครอปสวยๆ ลายสวยเสื้อครอป แล้วก็อันนี้ โอเค ไปจ่ายเงินเท่าไหร่ไม่รู้ แม่ไม่เอา แม่ไม่ถูกใจ เมื่อกี้แม่เจอเสื้อ เออ นี่นี่นี่แม่ให้หนูดู <laughs> มันลายมันน่ารัก หนูว่าลายมันน่ารักไหม หมากับแมว หมากับแมวอยู่ด้วยกัน ดีไซน์เห็นหมวกหรือยัง ดีไซน์ ใช่ นี่ เห็นแล้วเหรอ มีสีชมพูด้วย ลองใส่ ลองใส่ดิ เฮ้ย นี่ไง หันข้างมาดิ เฮ้ย สวยอ่ะ
ทุกคน ทุกคนดูแม่กุ้งเตรียมพร้อมสงกรานต์แล้วนะคะ
อุ้ย มันทำไมสั้นนะ เท่ ไป จ่ายตังค์ เหลือ 20 บาท เมื่อกี้หนูหมดไปเท่าไหร่คะ
440 บาท
โอ้ กี่ตัว สามตัวเหรอ
ใช่
โอ้โห เสื้อสามตัวเมื่อกี้นะทุกคน แล้วก็นี่เลยของแม่กุ้ง 150 บาท <laughs> เตรียมพร้อมสำหรับไปล่องแพแล้วปะ บ๊ายบาย นี่